โอ้ยหลุดเด็ดแน่ไม่หลุดไม่หลุด เซลฟี่เบส นะฮะ ดูหัวแม่มัน โอ้ย เห็นไหมเห็นไหมตีบ ดูช็อตเด็ดตีบ ดูทำไมก็ชอบวิ่งไปหามันเลยนะ โอ้ ไงตีบ ต้องได้ช็อตอย่างนี้ถึงจะชอบ ไม่โดนครับ สองม้วน เอ๊ะเราทำไมกินทรายวะ ถีบซาดิส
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 ตีบซาดิส
ถีบไม่ให้ตีบ
โอ้ถีบ ถีบซาดิส จวด นั่นถีบซาดิส
อุ้ยหลุดเลยเห็นไหม
นั่นถีบซาดิส
อุ้ยหลุดเลยเห็นไหม เฮ้ย
โอ้ย
กัดไม่เต็มอ่ะ
บอกเลย
กัดไม่เต็มครับ อยู่แล้ว อยู่ อยู่ ดิ้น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  ดิ้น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  ดิ้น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  ตายไหม อยู่ไหม นิ่งนิ่ง นิ่ง อยู่นะ ดิ้นเลย ดิ้น โอ้ ตัวผู้ตัวเมีย ฮะ ตามมาตั้งนานครับ โอ้ตามไม่นานครับคอกนี้ น่าจะเป็นตัวผู้4 โลกว่าครับ แหลมไหมติบ
แหลมครับ
ฮะ
แหลมครับ
แหลมมากไหม
แหลมมากด้วยยอดเลย
โอ้โห บุ้งทีเดียว คือ เจอคอกเยอะมากนะฮะแต่เจอคอกที่ไม่ดุก็คือตียังไงก็ไม่เอา ถ้าเจอคอกดุในตี3ไม้ก็กินแล้วฮะ อ่ะมันคือเนื้อคู่เรานะครับตัวนี้ใช่ไหมติด
ใช่ครับ
มันคือเนื้อคู่เรา ใช่ไหม
ใช่ครับ
แมนบอ
แมน
เออ
แมนหลี
อ่ะถ่ายรูปหน่อยบ้าง ทะลุคางไม่มีหลุดครับตัวนี้
เอาหล่อไม่หล่อ
เอาไม่ค่อยหล่อนะ โอเค โอเค ปล่อยเลยนะครับ โอ้ขาดเกียร์ไปเลย นะฮะเหยื่อ เราใช้มา ตัวนี้ได้เป็น10 ศพแล้วนะฮะ เซลฟี่เบสครับตัวนี้นะฮะเซลฟี่เบส อย่าลืมนะฮะงัดโหดๆตัวนี้ใช้ power putt นะฮะ12-25 สายโอเว่นหนึบคือคันต้องเหนียวแล้วก็สายเนี่ยมันก็ต้องเหนียวตามคันด้วยนะครับ ถ้าคันเหนียวหรือว่าคันแข็งอย่างเดียวถ้าสาย ไม่เหนียวนี่วัดแรงๆเนี่ยขาดนะครับ วัดแรงๆนี่ขาด โอเคนะครับเดี๋ยวผมปล่อยเลยตัวนี้นะครับ นะฮะน้ำตื้นนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวปล่อยได้เลย โอเค ไปลูกประมาณสักประมาณ น่าจะประมาณ4 โล โอ้โอ้โอ้ตีบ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 จับหางเลยตีบ อ่ะ ไป โอเค มึงจับอะไรเมื่อกี้
กับหางพี่
<laughs> โอ้ เป็นบนเป็นใต้ลูกแล้ว อุ้ย นั่น เห็นไหม ตัดเปียก โอ้ยหลุดเด็ดแน่ไม่หลุดไม่หลุด โอ้โห โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้นะจ้าน ที่เราตามหามัน นี่แหละครับไซส์10ไหม ขอดูไซส์หน่อยครับ โอ้โห10ไหม10ไหม โอเค มาแล้วครับยักษ์ครับ ของเขาสวิงนะ เห็นไหมครับ ช้อนหัวเลยนะเดี๋ยว
จะดีอะ จะหลุดไหม
ให้ดูต่อ โอ้ย ยังไงครับยักษ์แล้วครับ10
ดังเลยกูเป็นคนช้อนกูเป็นคนได้ตัวสิ
ไซส์10นี่นะ10เนี่ย
ใหญ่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 
เยอะ เจอจนได้ดูหัวครับ <laughs> ดูหัวปลาครับ
โอ้ยเกี่ยวแก้มนิดเดียวเอง
ฮะ กระชากเลยอ่ะ คือผมเฝ้ามัน มันกัดผิวน้ำทีนึงแล้วนะครับตูมทีเดียวแล้วก็ หายไปนะฮะ พอหายไปแล้วก็ ไม่ทราบมันอ้อมมาทางโน้นแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ผมได้ยินแม่มันแบบเรียกตุ๊บอย่างนี้นะฮะ หันมาปุ๊บ ยังไม่รู้ว่าเป็นคอกนะฮะยังไม่รู้ว่าเป็นคอก นะฮะจนเรืออีกประมาณสักไม่ถึง10 เมตรจะถึงมันแล้วนะฮะ ลูกมันขึ้นวาบเอาตีใส่นะฮะ ปึ๊กเลยฮะทีเดียวนะฮะปึ๊ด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 ออกเลย โอ้ตัวนี้ นะฮะน่าจะเป็นโทฟี่ของทริปนี้เลยนะครับ มาดูกันนะฮะ เนี่ยฮะมาดู ใหญ่ไม่ใหญ่นะฮะ ทีบหัวไม่ได้ เซลฟี่เบส นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยฮะตัวใหม่ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะฮะกัดแล้วกัดอีกนะฮะโอ้โหเข้าแก้มนะฮะตัวนี้เข้าแก้ม ทะลุแก้มน่าจะไม่หลุดนะฮะหลุดยากครับ โอ้โห มองถ่ายรูปด้วย
จะถือให้
ไว้ก่อน เข้าง่ามปากตรงนี้ก็หลุดยากหน่อยนะ นี่ฮะตัวเดียวทั้ง2 วันแล้วนะตัวนี้ จะ10 ตัวแล้วนะครับ โอเคนะผมเข้าน้ำมันก่อน
ใหญ่กระสวิง
ใหญ่
มันจะมี10ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
ปล่อยไหมเต็บ ปล่อยไหม ปล่อยไม่ได้หรอ ให้ตีบเม้มปากไอ้ใส่
จ้ะ
เหยียดเลยได้ขา พี่มองถ่ายรูป
โอเคครับ <coughs> สรุปตัวนี้นะฮะ ที่ผมคร่าวๆดูก็น่าจะมีเลข2หลักนะครับ แน่นอนนะฮะตัวหนักมากนะฮะหนักมาก จากที่ผมเคยได้ นะฮะ10 โลมาหลายๆตัวนะฮะก็นะฮะไซส์นี้เลยนะฮะที่ตามหานะฮะ2 วันที่เราเจอแต่ไอเด็กน้อยนะฮะอันนี้เจอผู้เฒ่าเลยนะฮะเนี่ยเจอผู้เฒ่าเลย ผมก็พักมันได้ระยะหนึ่งแล้วนะฮะมันพร้อมที่จะไปแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ตัวเมียแน่นอนนะหัวแบบโอ้โห ใหญ่กว่าขาตุ้ยผมอีกนะฮะ รู้จักขาตุ้ยไหมฮะใหญ่กว่าขาตุ้ยอีกเลยใช่ไหมติบขาตุ้ยคืออะไรติบ
นี่เลยขาตุ้ย
ไหนถ่ายติบ ไหนขาตุ้ยเป็นไง
นี่เลยครับขาตุ้ยครับโอ้ยใหญ่มากๆเลยครับ
<laughs> นะฮะมันจะไปแล้วนะครับ โอเค bye bye อันนี้ผมพักประมาณ15 นาทีได้นะครับผมพักมันนะฮะ มันพร้อมที่จะไปแล้วนะครับ โอเคนะครับพร้อมแล้วนะฮะ นี่ใหญ่มากรอดแน่นอนนะรอดแน่นอน ดูนะฮะนี่ ดูนะ เขาพร้อมที่จะไปแล้วอย่ากัดเลย ไป ปึ๊บโอเค yes นะฮะทริปนี้ผมเน้นใช้ไอ้ power putt นะฮะ power putt นะฮะ พอดีผมปัก power putt ไว้กับรอบ5นะฮะก็เลยได้ตีมัน ทดสอบมันก็ทริปนี้ก็เป็น10ตัวแล้วนะฮะนี่ นะฮะสายต้องสายโอเว่นหนึบนะครับนะโอเว่นหนึบ PE4 นะครับมาเล่นในป่าแบบนี้เห็นไหมครับลองฉายไปดูในป่านะฮะ นะ PE4 อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ถ้าป่าอย่างนี้ก็ส่วนมากก็จะใช้ selfie bait พวกนี้นะฮะตระกูล นะฮะ spinnerbait นะฮะของเรา selfie bait นะครับ ตัวเบ็ดใน 6O นะครับไม่ต้องสืบนะฮะดูไซส์นี้ไม่มีง้างนะฮะ โอเคนะครับเจอกันคอกใหม่นะครับถึงแล้วนะครับเลข2หลักนะครับโอเค bye bye เจอกันคอกใหม่ครับ